จะได้ประชาสัมพันธ์และให้การแข่งขันมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้ก็ต้องสังเกต number รถเป็นหลักนะครับ แล้วก็ติดตามผมมาครับ เราจะมาร่วมมาเชียร์กันที่ขอบสนามร่วมกัน ท่านนายกอะไรครับชื่ออะไร ท่านนายกสมบัตินะครับให้500 บาทนะฮะนะครับ holeshot 1,000 บาท 500 ที่หนึ่งไม่ใช่ holeshot นะครับ holeshot เข้า holeshot ที่หนึ่งนะเนิน finish นะครับ500 บาทนะครับโอ้โหต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับทั้งรถเล็กรถใหญ่นะฮะ นะครับ ท่านนายกสมบัติประธานลาดนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาวโอ้ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยทีเดียวนะครับสนับสนุนกันอย่างเต็มที่นะครับให้ holeshot นะครับจูงใจให้กับพี่น้องนักแข่งนะครับได้ยินนะครับพี่น้องนักแข่งฮะได้ยินแล้วชูมือขึ้นหน่อยฮะชูมือขึ้นหน่อยฮะโอ้โห หมายความว่าด้านหน้าสนามได้รับทราบแล้วนะครับเรามี holeshot นะฮะ รุ่นนี้5รอบสนาม นะครับคณะกรรมการของเราพร้อมแล้วที่จะเริ่มทำการแข่งขัน โอ้ ขอบพระคุณครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาวพร้อมแล้ว10 วินาทีครับ5 วินาที พร้อมแล้วที่จะทำการแข่งขันนะออกตัว โอ้โห ไปแล้วฮะ59นำไปแล้ว โอ้ยเบียดเข้าไปแล้วครับ59นำไปแล้วนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นบอลเชียงดาวหรือเปล่า ตามมาแล้วเจ้าถิ่นฮะ59